วันนี้เราไปเดินป่ามาก็ได้ไปเก็บกระเทียมป่าเด้ ดอกกำลังตุมๆ กำลังอันนี้ ถ้าบานแล้วมันก็สิบ่แซ่บปานใด ดอกตูมนี่กำลังแซ่บ ได้มากะละมังหนึ่ง อันนี้พี่เพิ่นเอิ้นว่าผักชีล้อม ผักชีล้อม ยอดผักชีล้อมเพิ่นว่านี่ เอิ้นผักชีล้อม ภาษาอีสานเรียกผักชีล้อม ภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้เด้อ ยังไม่ได้เปิด Google ดู ต่อมาก็มาเปิดถุงอีหมู วันนี้ได้ผักใหม่มา คุณสามีไล่ก่อน ถ้าไม่ไล่ก็จะได้ไอ้นี่อยู่ อันทันทัน มาเป็นยวงเลยค่ะ กระเทียมป่า อันนี้กระเทียมป่า กระเทียมป่า กระเทียมป่าค่ะๆ ได้กระเทียมป่ามา อันนี้ได้ใบอิหยังมานำนี่ บ่ฮู้ บ่แม่นใบผักชีล้อม ไม่รู้จ้า ไม่รู้ อันนี้หญ้าก็ติดมา ได้แค่นี้แหละ คุณสามีไล่ก่อน สังเกตง่ายๆ มันจะเป็นหัวอย่างนี้เนาะ แล้วก็เป็นใบ ลักษณะใบ ดมดูมันก็จะออกเป็นเหมือนผักแป้นเนาะ ผักแป้นบ้านเรา แล้วก็ไอ้นี่มันเริ่มจะออกดอกแล้วนี่ เป็นอย่างนี้ ใกล้ๆ จะออกดอกแล้ว ปลายมันจะเริ่มไอ้นี่ มันอยู่แซมหญ้า เหลือบไปเห็น เอ๊ะ เห็นโคนมันเรียวๆ มันก็ไอ้นี่ นี่ต้นใหญ่มัน อันนี้หัวมันเนาะ ต่อไปก็เป็นอะไร เป็นผักกาดป่า อันนี้เรียกว่า Prickly Pectuca เป็นตัวยาที่เขามาสกัดแก้ปวด แล้วก็เป็นยากล่อมประสาทแก้นอนหลับ สารยางๆ ขาวๆ มันอยู่ในต้นนี้ค่ะ และ Prickly Lactuca เนาะ ผักกาดป่า อันนี้สังเกตง่าย มันจะมีโคนตรงนี้นะ เป็นหนาม ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ย สังเกตง่าย ตัวนี้ผักกาดป่า อันนี้ยังอ่อนๆ อยู่ หนามไม่คม แต่อย่ากินเยอะในปริมาณที่เยอะ เพราะว่าอาจจะแพ้แล้วก็ทำให้อาการง่วงนอนได้เนาะ ก็อันนี้ดอกฟันสิงโตว่าจะมาเจียวใส่ไข่ เห็นท่าทางน่าอร่อย เอามากินกับน้ำพริกเจียวใส่ไข่เนาะ ตัวนี้ก็คือหญ้าโคเวอร์เนาะ มันจะเป็นใบอย่างนี้นะ ลักษณะสีใบมัน ถ้าเป็นดอกสีแดงนี่เขามาสกัดยามันดอกสีแดง แต่อันนี้มันยังไม่ออกดอกก็เลยไม่รู้ว่ามันสีอะไร เอามากิน ก็ไอ้นี่มันสวย ต้นสูงก็เลยไอ้นี่มา ใบมันจะเป็นอย่างนี้นะ ลักษณะใบมันเป็นสามกลีบ นี่ก็เป็นผักกาดป่าอีกพันธุ์หนึ่งนะ ผักกาดป่าเนี่ยจะมีหลายพันธุ์ อันนี้พันธุ์นี้ยิ่งดูง่ายเนี่ย ลักษณะใบมันจะเป็นเหมือนหนังจระเข้ เป็นตุ่มๆๆๆ ตรงนี้นะ สังเกตง่ายเนี่ย ตรงนี้นะ เป็นหนามๆ คมๆ เนาะ มันจะมีฟันคม แล้วก็พลิกดูด้านหลังมันจะคล้ายๆ กันกับตัวแรก ก็คือจะมีใบคมเลื่อย เป็นเส้นตรงกลาง แล้วก็มีคมเลื่อยตรงนี้นะ เวลาเราจับไปมันก็จะไอ้นี่นะ มันจะมีคมเลื่อยอย่างเงี้ย ไหนคมเลื่อยมันนี่ไง ตัวนี้จะชัดหน่อย มีคมเลื่อยอย่างนี้นะ อยู่ตรงกลาง เหมือนกับตัวนี้เลย แต่ตัวนี้ก็จะมีใบคมเลื่อยอยู่ตรงกลาง เหมือนกัน เป็นคมเลื่อยอย่างเงี้ย เป็นเส้นขึ้นอย่างเงี้ยนะ มันจะเป็นใบคมเลื่อยอย่างนี้นะ อยู่ตรงกลางใบ ดูง่าย อันนี้จะอีกพันธุ์หนึ่ง อันนี้หลังมันจะเป็นคมเลื่อย จับดูตรงนี้ แล้วทีนี้พลิกใบมันก็จะเป็นไอ้นี่ เหมือนหลังจระเข้ แล้วก็ขึ้นเป็นกอเป็นกอ อันนี้ใบคม คมเลื่อย จับไปตรงนี้จะคม คมมากเลย โอเค มาดามจะทำอะไรนึกอยากกินก็คือต้มไก่ แล้วก็ต้มไข่ แล้วก็จะทำข้าวปุ้นซาว ข้าวปุ้นซาว หรือภาษาไทยเรียกว่ายำข้าวปุ้นแซ่บๆ กับลวกผักเด้อ โอ้ ก็ผักต่อไปก็คือกระถินป่า เห็นมันยอดสวยๆ เนาะ กระถินป่าเนี่ยก็กินได้พอประมาณ แต่อย่ากินเยอะ เพราะว่าถ้ากินเยอะแล้วมันจะไอ้นี่เนาะ มีสารตกค้างสารพิษ บางทีมันก็แพ้ต่อตับต่อไต ก็กินพอประมาณค่ะ ตัวนี้ก็กินพอประมาณเหมือนกัน ผักทุกชนิดนั่นแหละจ้ะ กินพอประมาณเนาะ บางอย่างก็กินได้ไม่อั้น แต่ส่วนมากถ้าเป็นผักป่าก็กินได้พอประมาณ เพราะว่ามันมีสารบางตัวที่ว่าเรากินไปเยอะเกินไป มันก็จะตกค้างในตับในไตเนาะ ผักตัวสุดท้ายวันนี้นำเสนอค่ะ อันนี้คือหญ้าหวาน งามหลาย กำลังอ่อนๆ เลย เพราะถ้าดอกมันบานแล้ว อันนี้เป็นดอกสีเหลือง อันนี้กำลังตูมๆ เขาเรียกว่าหญ้าหวานเต็มทุ่งเลย มันกำลังอ่อนๆ ก็เลยไปเก็บมา ก็ไอ้นี่เรียกว่าหญ้าหวานเนี่ย มันจะเป็นเหมือนหญ้าเนี่ย ก็ไอ้นี่ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลย มีดอก แล้วก็ไอ้นี่ ยังไงล่ะ มันอยู่ตามทุ่ง อยู่ตามทุ่งดอกสิงโตนะ จะเป็นเหมือนหญ้าเลย ก็ไอ้นี่ แต่ตัวนี้นะชอบมาก เวลาลวกแล้วมันออกรสหวานๆ เหมือนผักหวานบ้านเรา แล้วก็ไอ้นี่รสชาติดี ชอบกิน โอเค เรามาล้างผักกัน แล้วก็ไอ้นี่ มาทำข้าวปุ้นซาว ยำขนมจีนกินกับผักป่าเด้อจ้า ขออนุญาตยำขนมจีนก่อน